สวัสดีครับ ในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมามีนักมวยปล้ำจำนวนไม่น้อยเลยนะครับ ที่งัดเอาอาวุธมาใช้ระหว่างแมตช์โดยเฉพาะนักมวยปล้ำอธรรมเนี่ยตัวดีเลย กรรมการอย่าได้เผลอเชียว เหตุผลก็เพื่อสร้างความได้เปรียบให้กับตัวเอง จนนำไปสู่ชัยชนะที่พวกเขาเหล่านั้นต้องการ แท็กติกที่ว่ามาเนี่ยเกิดขึ้นบ่อยมากๆ โดยอาวุธที่ถูกนำมาใช้ก็มีมากมายหลายอย่าง ที่ basic ก็เช่นเก้าอี้เหล็ก หรือที่ค่อนข้างเฉพาะเจาะจงหน่อยก็อย่างเช่นค้อนปอนด์กระบองตำรวจหรือว่าไม้เทนนิส และถ้านักมวยปล้ำคนนั้นหยิบแต่อาวุธชิ้นเดิมๆมาใช้ มันก็จะสร้างภาพจำให้กับผู้ชม ว่านักมวยปล้ำคนนั้นกับอาวุธชิ้นนี้คือของคู่กัน และนี่คือ 10 นักมวยปล้ำกับอาวุธคู่ใจครับ Hacksaw Jim Duggan กับไม้ 4x2 อย่างที่บอกไปในตอนต้นนะครับ ว่านักมวยปล้ำส่วนใหญ่ที่มักจะเอาอาวุธออกมาใช้ก็คืออธรรมแทบทั้งนั้น แต่ Hacksaw Jim Duggan กับไม้ 4x2 คือเคสที่ต่างออกไป เพราะจิมดักแกนคือนักมวยปล้ำธรรมะ จิมดักแกนกับไม้ 4x2 คืออะไรที่โด่งดังมากๆในยุค 80-90 WWE ก็เลยเอาไม้ 4x2 เนี่ยมาให้แก๊ง The Union ในยุค Attitude ใช้ช่วงสั้นๆด้วย ตอนที่เปิดศึกกับเชนแม็กแมนแล้วก็แก๊ง The Corporation William Regal กับสนับมือ William Regal ที่ณปัจจุบันได้ดิบได้ดีเป็นถึง GM ของ NXT แต่ในอดีตนี่คือแชมป์อินเตอร์ แชมป์ยุโรปแล้วก็แชมป์แท็กทีมหลายสมัย William Regal คือนักมวยปล้ำที่มีประสบการณ์โชกโชน ขึ้นปล้ำมาแล้วกับหลายสมาคม แต่ชัยชนะที่ได้มาหลายต่อหลายครั้ง มักจะมาจากการล้วงเอาของลับออกมาจากในกางเกง หมายถึงสนับมือนะครับ ซึ่งมันก็ทุ่นแรงทำให้เอาชนะชาวบ้านไปได้แบบไม่ยากเย็น แต่ก็ใช่ว่าแกจะเป็นฝ่ายใช้ใส่ชาวบ้านอยู่ฝ่ายเดียวนะครับ เพราะพอใช้บ่อยๆเข้าเนี่ย คนอื่นเขาก็จับทางได้เหมือนกัน อย่างตอนที่เสียแชมป์ยุโรปไปให้กับสไปค์ดัดลีย์พอโดนซ้อนแผนเอาสนับมือของตัวเองมาใช้เล่นงาน Big Boss Man กับกระบองตำรวจ Big Boss Man ย้ายมาอยู่กับ WWE ในปี 1988 โดยกิมมิคที่เป็นอาชีพก่อนหน้านั้นของเจ้าตัว อย่างเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์หรือว่าคนคุมคุกนั่นแหละครับ และการจะให้เหมือนเป๊ะแบบ 100% กระบองตำรวจจึงเป็นสิ่งที่ขาดไปไม่ได้เลย Big Boss Man ออกจาก WWE รอบแรกในปี 93 ก่อนจะกลับมาอีกครั้งในปี 98 ด้วยกิมมิคใหม่ คือมันก็ไม่ได้ใหม่แบบถอดด้ามเลยนะครับ เรียกว่าอัปเกรดให้ดูเข้มขึ้นละกัน เพื่อให้เข้ากับยุค Attitude Big Boss Man รับจ็อบเป็นการ์ดส่วนตัวให้กับปวินแห่งแก๊งคอร์ปอเรชั่น และมักจะใช้กระบองคู่ใจในหวดใส่ชาวบ้านเป็นประจำ พวกตัวดังๆในโดนกันมาแล้วทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็น Stone Cold Steve Austin The Undertaker หรือว่า The Rock นอกจากนี้ก็ยังเคยขึ้นปล้ำในแมตช์ชิงกระบองที่ว่ามาแล้วด้วยครับ John Cena กับโซ่ ปัจจุบัน John Cena ไม่มีอาวุธประจำกายแล้วนะครับ เพราะในฐานะพระเอกของสมาคม ภาพลักษณ์ที่ออกมาต้องดูใสซื่อมือสะอาด แต่เมื่อย้อนไปในช่วงที่เปิดตัวเก็บเลเวลใหม่ๆ สมัยกิมมิกเด็กแนวแรปโย ซีน่ามักจะเอาโซ่ออกมาใช้เป็นประจำ ภาพจำอย่างชัดเจนที่สุดคงเป็นเหตุการณ์ที่ซีน่าใช้โซ่ชกใส่บิ๊กโชว์เต็มๆ แล้วตามด้วย FU ใน WrestleMania ครั้งที่ 20 ทำให้กลายเป็นแชมป์ US คนใหม่ ซึ่งนี่ก็เป็นแชมป์แรกของซีน่ากับ WWE ด้วยครับ หลังจากนั้นกาลเวลาก็พรากโซ่สุดที่รักไปจากซีน่า แต่เมื่อต้องเจอกับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งจริงๆ อย่างบร็อกเลสเนอร์ที่ return มาในปี 2012 ซีน่าก็ต้องงัดโซ่ออกมาใช้ใหม่ ซึ่งก็ถือว่าเหมาะเจาะเข้าทางพอดีนะครับ เพราะในตอนนั้นทั้งคู่มีคิวต้องเจอกันในกติกา Extreme Rule ผลการปล้ำเป็นซีน่าที่ใช้โซ่ชกเข้าเต็มกระบาลของบร็อก ก่อนจะตามด้วย Attitude Adjustment แล้วกดนับ 3 เอาชนะไปได้ในที่สุด Sandman กับไมค์เคนโด Sandman คือนักมวยปล้ำที่โด่งดังกับ ECW มาตั้งแต่ยุค 90 โดยมีไม้เคนโดเนี่ยเป็นอาวุธคู่ใจ ซึ่งเฮียเขาก็ไม่ได้งัดออกมาใช้ระหว่างแมตช์แต่อย่างใดนะครับ แกเล่นถือออกมาตั้งแต่เปิดตัว ปากคาบบุหรี่ อันนี้ไม่ดีนะ มือหนึ่งถือไม้ มือหนึ่งถือเบียร์ กินเบียร์เสร็จก็เอากระป๋องเคกกระโหลกตัวเองรัวๆ ถือเป็นการเปิดตัวที่เร้าอารมณ์แฟนมวยปล้ำแนว hardcore ได้ดีจริงๆ แม้ว่า Sandman จะไม่ได้เป็นนักมวยปล้ำที่ประสบความสำเร็จในวงกว้างนะครับ แต่ Sandman ก็เป็นคนที่มีอิทธิพลเยอะทีเดียว ในการทำให้ไม้เคนโดเนี่ยเป็นที่นิยม จนเดี๋ยวนี้เป็นอาวุธที่ใช้กันให้ลืมไปแล้วใน WWE Dudley Boyz กับโต๊ะ Dudley Boyz ในยุค Attitude คงจะไม่โด่งดังเป็นพลุแตกได้ขนาดนี้ ถ้าในวันนั้นเนี่ยไม่ได้มีโต๊ะเป็นอาวุธคู่ใจ ซึ่งจริงๆ Dudley Boyz อยู่คู่กับโต๊ะมาตั้งแต่สมัย ECW แล้วนะครับ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าการย้ายมาอยู่กับสมาคมที่ใหญ่กว่าทำให้เป็นที่นิยมมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม นอกจากโต๊ะแล้วนะครับ สิ่งที่จะขาดไปไม่ได้เลยสำหรับ Dudley Boyz กับอาวุธชิ้นนี้ ก็คือประโยคสุดคลาสสิกที่บับเบิลเรย์จะพูดแทบทุกครั้งก่อนหยิบโต๊ะออกมากางก็คือ เหยื่อที่ผ่านมาสำหรับอาวุธชิ้นนี้มีมากมายหลายคนนะครับ แต่ที่น่าจะจำกันได้ดีที่สุดก็คงเป็นคุณยายเมยัง ซึ่งเป็นช็อตที่บับเบิลเรย์ powerbomb คุณยายที่ตอนนั้นมีอายุถึง 77 ปีแล้วนะครับ ลงมาใส่โต๊ะที่อยู่ด้านล่างของฉากเปิดตัว Edge กับเก้าอี้เหล็ก ถึงเก้าอี้จะเป็นอาวุธพื้นฐานขั้น basic ที่ใครๆก็ใช้กัน แต่ตัว C ในแมตช์ TLC ที่หมายถึง chair ก็มีที่มาจากการใช้เก้าอี้จนเป็นที่นิยมของ Edge คนนี้เนี่ยแหละครับ ซึ่งเป็นการใช้คู่กับคริสเตียน แล้วมันก็ส่งให้ทั้งคู่ดังจนไม่รู้จะดังยังไงในยุค 2000 Edge ใช้เก้าอี้ทุกที่ทุกเวลา ทั้งก่อนปล้ำ ระหว่างแมตช์หรือตอนที่แมตช์จบลงไปแล้ว สำหรับนักมวยปล้ำคนอื่นเวลาใช้อาวุธหวดชาวบ้านเนี่ยหวดแล้วก็หวดกันใช่ไหมครับ แต่ Edge ใช้จนมีท่าประจำตัวคือ Con-Chair-To ซึ่งเป็นท่าที่ใช้ประหารคู่ต่อสู้ โดยใช้เก้าอี้ 2 ตัวเนี่ยตีแบบอัดก๊อปปี้ Edge ใช้เก้าอี้เป็นอาวุธมานานแสนนาน จนในยุคปัจจุบันมันก็ต้องมีพัฒนากันบ้าง ล่าสุดคือการแงะเอาขาเก้าอี้เนี่ยมา crossface งัดปากท่านมหาจักรพรรดิซามัวโรมันเรน ตอนที่ทั้งคู่เปิดศึกกันแย่งแชมป์ยูนิเวอร์แซล Mick Foley กับบาร์บี้และเป็ก ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอาวุธเนี่ยถ้าไม่มี Mick Foley ติดอันดับก็คงแปลกๆใช่ไหมครับ และเพื่อให้สมกับความเป็นตำนาน hardcore Mick Foley เลยมีอาวุธที่เป็นภาพจำถึง 2 ชิ้นด้วยกัน หรือว่าใครจะนับ Mr. Socko เป็นอาวุธชิ้นที่ 3 ด้วยก็ได้นะครับ ไม่ว่ากัน ชิ้นแรกคือไม้เบสบอลพันลวดหนามนามว่าบาร์บี้ ส่วนอีกชิ้นก็คือหมุดหรือว่าเป็ก แล้วแต่จะเรียกนะครับตามสะดวกเลย ด้วยอาวุธ 2 ชิ้นนี้เนี่ยแหละทำให้การันตีได้เลยว่าถ้า Mick Foley ขึ้นปล้ำเมื่อไหร่ รับรองว่าตัวแมตช์จะออกมาเดือดเลือดสาดแน่นอน ถ้าไม่เชื่อไปถาม Triple H แรนดี้ ออร์ตันหรือว่า Edge ที่เคยสู้กับ Mick Foley ในช่วงต้นยุค 2000 ได้เลยครับ ถึงการปล้ำทั้ง 3 แมตช์ที่ว่ามา Mick Foley จะเป็นฝ่ายแพ้ทั้งหมด แต่สภาพของผู้ชนะในวันนั้นก็แทบจะเอาตัวไม่รอดเหมือนกันนะครับ รูปประกอบบางภาพก็เอามาโชว์ไม่ได้นะครับ หวาดเสียวเกินเดี๋ยวปลิว Sting กับไม้เบสบอล Sting คือนักมวยปล้ำที่โด่งดังมาตั้งแต่ยุค 80 แต่ไม้เบสบอลเพิ่งจะถูกหยิบมาใช้ในยุคหลังนะครับ เพราะในยุคแรกเนี่ยไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกันเลย ย้อนกลับไปในปี 96 ซึ่งเป็นปีที่ NWO ก่อตั้งขึ้นมา Sting ก็ได้ฤกษ์เปลี่ยนกิมมิคของตัวเองเช่นกัน โดยการหันมาใส่ชุดสีดำปิดปี เพ้นหน้าเพ้นตาด้วยสีขาวดำ มีบุคลิกลึกลับน่ากลัว และเพื่อให้การเปลี่ยนโฉมเป็น The Clown สมบูรณ์แบบสุดๆ Sting ก็เลยเอาไม้เบสบอลมาใช้เป็นอาวุธประจำตัว ไม้เบสบอลกลายเป็นภาพจำสำหรับ Sting อย่างรวดเร็ว เพราะมันดูเข้ากันเข้ากันกับคาแรคเตอร์ใหม่ หลังจากนั้น Sting ก็มีไม้เบสบอลเป็นอาวุธคู่ใจมาเรื่อยๆ ทั้งตอนที่ย้ายไปอยู่กับทั้ง TNA WWE และปัจจุบันกับ AEW ครับ Triple H กับค้อนปอนด์ ค้อนปอนด์มีส่วนไม่น้อยเลยนะครับ กับการทำให้ Triple H เป็นแชมป์ถึง 14 สมัย โดยพี่ลูกเขยเริ่มใช้ค้อนปอนด์เมื่อไหร่ อันนี้ไม่แน่ใจ แต่ที่ตำตาเลยคือเมื่อปี 99 ตอนที่เปิดศึกกับ The Rock ครับ เหตุการณ์ที่ว่าเกิดขึ้นในศึก RAW เมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม วันนั้นเนี่ย The Rock เป็นฝ่ายแพ้ให้กับ The Undertaker ในแมตช์ยัดโลงศพ Triple H เห็นดังนั้นก็ไม่รอช้า จัดการเอาค้อนหวดใส่โลงที่มี The Rock อยู่ข้างในซะยับ และค้อนปอนด์กับพี่ลูกเขยก็อยู่คู่กันนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ค้อนปอนด์มีส่วนช่วยให้ Triple H ได้รับชัยชนะครั้งสำคัญมาแล้วหลายครั้ง ตัวอย่างก็เช่นตอนที่เจอกับ Sting The Rock Stone Cold Steve Austin Batista หรือว่า The Undertaker โดยความที่มีประวัติความเป็นมาที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ เผลอๆในค้อนปอนด์อาจจะเป็นอาวุธชิ้นแรกที่ได้เข้าสู่ Hall of Fame ก็ได้นะครับ ใครจะไปรู้ หยอกหยอกไม่เกิดขึ้นจริงหรอก และนี่คือ 10 นักมวยปล้ำกับอาวุธคู่ใจครับ มีข้อมูลผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับ จริงๆ นักมวยปล้ำที่มีอาวุธคู่ใจยังมีอีกพอสมควรเลยนะ นึกถึงคนไหนที่นอกเหนือจากที่ว่ามาก็คอมเมนต์มาเพิ่มเติมให้หน่อยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ